สวัสดีครับ วันนี้ร้าน ATV ประจวบจะมาเสนอนะครับ2รุ่นนะครับ ยอดฮิต ก็จะมีรุ่น Hornet 225 นะครับ แล้วก็ Hunter 150 บริการนะครับ ดูขนาด 2 รุ่นนี้นะครับ ขนาด 2 รุ่นนี้ก็จะเห็น ค่อนข้างชัดเจนเรื่องไซส์นะครับเรามาดูที่ Hunter เอ้ยขอโทษทีครับ เรามาดูที่ Hornet 225 นะครับ ราคา 75,900 บาทนะครับ 75,900 บาทนี่ไม่รวมพ่วงนะครับ ก็คือสิ่งที่ได้ไปกับ รถก็คือชุดแต่งนะครับ ก็จะมี winch นะครับ winch ตัวนี้เราจะเป็นแบบมีรีโมทแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ได้ไฟสปอตไลท์อีกหนึ่งดวงนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นสปอตไลท์วัตต์ค่อนข้างสูงครับ สว่างมากครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ กล่องหลังนะครับ 47 ลิตรนะครับ เราติดตั้งไปให้เลย ในราคา 75,900 บาท เฉพาะตัวรถก็คือจะได้ตามนี้เรามาดูพ่วงครับ พ่วงตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้าน แต่ว่าเราจะใส่ระบบไฟ ท้ายไปให้มาดูระบบไฟนะครับ เราใส่ระบบไฟท้ายไปให้นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ทุกเวลาครับ มีไฟเลี้ยว มีไฟเบรก มีไฟหรี่ทุกอย่างครับ ก็คือติดตั้งไปกับปลั๊ก กับตัวรถเลยนะครับ ติดตั้งไปกับปลั๊กเลยนะครับ สามารถถอดเข้าเก็บออกได้แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเลย เป็นมาตรฐานสากลเลยครับตัวนี้ มาดูราคานะครับ รถพร้อมพ่วงนะครับ รถพร้อมพ่วง Hornet 225 พร้อมพ่วงตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 87,400 บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ จะเท่ากับลูกค้าจะได้พ่วง ไปในราคา 11,500 บาทนะครับ หรือลูกค้าต้องการกับพ่วงตัวนี้นะครับ ก็คือมีระบบไฟเหมือนกัน แต่จะมีที่นั่งเข้ามานะครับ ตัวนี้ ซื้อรถพร้อมพ่วงนะครับ Hornet 225 อยู่ที่ 88,400 นะครับ ก็เท่ากับจะได้พ่วงไปในราคา 12,500 บาทครับ หรือลูกค้าจะเอา Hornet 225 พร้อมกับพ่วงตัวท็อปสุดของทางร้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีที่นั่งบุอลูมิเนียมครับ กล่องเครื่องมือด้านหน้า และก็ระบบไฟนะครับ ลูกนี้ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อพร้อม Hornet 225 นะครับ ก็จะ ได้ไปในราคา 89,900 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ โอเคครับผม ต่อไปเรามาดูตัว Hunter 150 ครับ ตัว Hunter 150 ราคา 42,900 นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปกับรถก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเคสอลูมิเนียม แล้วก็กล่องหลังนะครับ กล่องหลัง แล้วมาดูว่าถ้าลูกค้าซื้อพร้อมพ่วง ที่มีระบบไฟลูกค้าก็จะได้ปลั๊กที่ติดตั้งไปกับรถเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่มีในรถมาตรฐานนะครับ ทางร้านจะติดตั้งไปให้เลยนะครับ มาดูราคาซื้อพร้อมพ่วงครับ ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมพ่วงตัวนี้นะครับ เป็นระบบไฟนะครับ ตัวนี้เป็น LED ทั้งหมดนะครับ ไฟเป็น LED ครับตะแกรงฉีกครับ แข็งแรง ตัวนี้ก็คือถ้าลูกค้าซื้อ Hunter 150 นะครับ 42,900 บาท ก็จะรวมราคาพ่วงตัวนี้ก็เป็น 54,400 บาทนะครับ ก็เท่ากับจะได้ตัวพ่วงไปในราคา 11,500 นะครับหรือลูกค้าจะซื้อ Hunter 150 ซื้อ Hunter 150 พร้อมพ่วงตัวมีที่นั่งนะครับ ระบบไฟ LED ก็ได้ราคาก็จะอยู่ที่ 55,400 นะครับ โอเค หรือว่าลูกค้าจะเอา Hunter 150 พร้อมพ่วงตัวท็อปสุดของทางร้านเลย ก็จะอยู่ที่ 56,900 นะครับ 56,900 นะครับ เป็น Hunter พร้อมพ่วงตัวท็อปเลย พ่วงตัวท็อปก็ไฟ LED เหมือนกัน แล้วก็กล่องด้านหน้านะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวลเลย ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้า ท็อปสุดใน ATV ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ